ขนมจีนน้ำยาป่ามาอีกแล้ว ใส่ลูกชิ้นปลาด้วยพี่น้องเด้อ นี่ ร้อนๆเลย เห็นบ่ น่าทานมากนี่เหยื่อเหยื่อกะกะหล่ำนะฮะ ใส่ไปแซ่บๆพากินกับเราก็สลัด มีพริกแห้งพร้อมครับผมทอดพริกแห้งใส่น้ำ แซ่บพี่น้องไป สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่อง LuiNee กินแซ่บในต่างแดนเมื่อนี้ได้ขนมจีนน้ำยาป่า มาสู่พี่น้องคือเก่าครับผม นี่ขนมเส้น ข้าวปุ้นฮ่องกงครับผมต้มเอา นี่ก็ใส่ลูกชิ้นนะฮะลูกชิ้นปลาแล้วก็ พระเอกของเราแคบหมู นี่ กินกับแคบหมูไปเลยพี่น้อง ไปวางสำนีก่อนพี่น้องถ้ากินบะเบิดมันสิบกรอบนะฮะมาก่อนจะกินก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่อง LuiNee กินแซ่บต่างแดนนะพี่น้อง ไปพี่น้อง ข้าวปุ้น ทอดพริกแห้งใส่น้ำ เบยครับผม ยั่วๆเลยร้อนๆ โอ้ อร่อย คำแรก ไปทำไง อืม เปิดด้วยมือด้วยพี่น้องมือกับล่างแล้วพันกำเข้ากับสลัดครับผม มาครับแซ่บกัน แซ่บนัวเหมือนเดิมโอ้โห เมนู อยากยังเห็นกินพี่น้อง เส้นป่า มันเป็นแผ่นใหญ่ๆพี่น้อง พริกแห้ง ไปจ้า จัด พันเมียง พันเมียงไอ้ข้าวปุ้น เต็มถาดพี่น้อง แคบหมูไอของอินโดอินโดนีเซียครับ เมื่อก่อน เมนูไอ้ดูดนิ้วมือ แซ่บหลาย วางอย่างนี้ไม่กรอบ เพราะว่าอันนี้มันห่อนพี่น้อง ครับ แซ่บหมูก่อน นั่นกินพี่น้องเอ้ย อากาศฮ่องกงวันนี้ก็ ครึ้ม แล้วก็มีมีแดดบางเล็กน้อย ลูกเตา ไอ้มะกรูด แซ่บพี่น้องเอ้ย หมดคำพูดแซ่บไป แซ่บไหมพี่น้อง หอมแต่ประกอบกับ ใช้เนื้อปลาเยอะเลย น้ำมันไผ่ก็มา อืม กินหมูพริกแห้งให้ เผ็ดเลย ผัก ผักสลัดหน่อยพี่น้อง ไปครับ ตามด้วยลูกชิ้น แคบหมูบ้านเขาก็แซ่บอยู่ด้วยครับ กินยังไงอะ เส้นกระปุ่น ของฮ่องกง ผักติดลวก อืม ผักยังไง ขนมจีนน้ำยาป่า กินกับแคบหมูเข้ากันได้ดีพี่น้อง อร่อย เผ็ด เผ็ดมาน้ำมูกก็มาฮะ โอเคพี่น้องไรครับ กินเบอร์เบิร์ดคือเก่าครับผมกินเบอร์เบิร์ดแบบใดว่าบ่สุภาพใดว่ากันนะพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อครับเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับบ๊ายบายเลิฟยูครับผม